ผู้บริหารมืออาชีพ โรงเรียนบ้านคุยโพธิ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวกชกร อุดรศาสตร์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้บริหารมืออาชีพ ควรปฏิบัติ ห้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบาย พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน มีการนิเทศ ติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูมีการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างครอบคลุม สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ บุคคล งบประมาณ และบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนา มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ นวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพของผู้เรียน โดยการพัฒนาโรงเรียนบ้านคุยโพ สู่โรงเรียนคุณภาพ ด้วยการบริหารแบบ Smart Model ดังนี้ หนึ่ง Smart School โรงเรียนสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย สอง Smart Director ผู้บริหาร บริหารเป็น เห็นผล ชุมชนเชื่อถือ สาม Smart Teacher ครู สอนเป็น เน้นนวัตกรรม นำวิชาชีพ สี่ Smart Kids เด็ก ดี เก่ง มีความสุข ห้า Smart Community ชุมชน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ มาใช้ในการบริหารจัดการ ทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมชื่นชม ซึ่งมีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาโรงเรียนบ้านคุยโพ ให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ ห้า ด้าน คือด้านกายภาพ ด้านผู้บริหาร ด้านครู ด้านผู้เรียน และด้านชุมชน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านคุยโพ ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพ ระดับดี โรงเรียนขนาดเล็ก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา และความร่วมมือกับชุมชน ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา และร่วมงานจิตอาสากับชุมชนได้เป็นอย่างดี ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการรับฟังนโยบายของต้นสังกัดอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ มีการนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้บริหารและสถานศึกษาได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลโรงเรียนคุณภาพ ระดับดี โรงเรียนขนาดเล็ก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม รางวัลโครงการนำผลวิจัยไปใช้ประโยชน์ระดับประเทศ รางวัลคุณภาพระดับดีเยี่ยม การประกวดคลิปวิดีโอ เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในหัวข้อ ลูกเสือช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ โล่รางวัลสถานศึกษาที่โพสต์ภาพหรือคลิปวิดีโอที่มียอดไลค์และแชร์ รวมกันสูงสุดของจังหวัด โครงการลูกเสือช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ทำดี ทำได้ ทำทันที รางวัลผู้ที่โพสต์ภาพหรือคลิปวิดีโอที่มียอดไลค์และแชร์สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ อันดับแรก โครงการลูกเสือช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ทำดี ทำได้ ทำทันที